สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเกศินี ในวิชาภาษาไทย ของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องกลัวทำไม วันนี้จะเรียนเรื่องการอ่านจับใจความ เรามาเรียนกันเลยค่ะ เป็นการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระสำคัญ หรือใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน หลักในการอ่านจับใจความสำคัญมีดังนี้ หนึ่ง อ่านโดยตลอดทั้งเรื่อง สอง อ่านให้ละเอียด สาม ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร อ่านโดยตลอดทั้งเรื่องเพื่อให้รู้ว่าเรื่องที่อ่านเป็นเรื่องอะไร จุดใดเป็นจุดสำคัญ เช่น บทที่สี่ ในเรื่องกลัวทำไม ข้อที่หนึ่ง ตัวละครมีใครบ้าง มีควานโพ ภูผา น้ำใส ใบบัว ใบโบก พ่อ พลายมะปิน ข้อสอง ตัวละครทำอะไร เดินทางเข้าป่า ตั้งใจกางเต็นท์นอนในป่า ข้อสาม เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน ในป่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อคืนที่ถ้ำศิลาเพชร ข้อห้า ผลของเหตุการณ์เป็นอย่างไร ภูผาและน้ำใสได้คำตอบว่ากลัวทำไม กลัวอะไร เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนจบแล้วเรื่องการอ่านจับใจความเข้าใจไหมคะ อ่า คราวนี้ เรียนจบแล้วก็มาทำการบ้านกันนะคะ ครูเกศินีมีการบ้านการอ่านจับใจความให้ทำ นักเรียนก็เขียนลงสมุดตอบคำถามให้เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูตรวจนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ